ไปซ้อซื้อที่ไหนตึงบะหมี่เนอะนี่ฮะอู้ตามซื่อนี่เต็มป้อยเต็มถังนี่
โอ
มีกระเต้งล้วนๆเนอะแยบมันมีสักหน่อยมาปัน
้ เคียงไปไหน
ปันนะลุงชัยเอาดองเอากินเต็มที่
โอ้ ไอ้แซมอันนี้มันไข่เป็ด มันเหมือนเต้งมันมันที่ไหนแค่เสียเชิงไอ้พวกนี่มึงก็ ไอ้จาดหมาเอาสตางค์หาคืนมา
โอ้โอ้ย โอ้ แมงมันบัดเดียวแม่มันยังมาสวกแต่ว่า ล่นตัวก้นไปปุกอ่ะ ตัวเต้าแมวดำอ่ะ โอ้กว่าจะได้กินเต้งนี่บ่ใช่ว่าธรรมดาเนอะ แล้วใครจะมาซื้อนะถ้าต่อนะตึงมาได้หักเลียดเด้อตึงมาขายฮือ อิดแต่อิดว่าเอาแมงมันอ่ะปีนี้ปีหนึ่ง โอ้โห มันไล่ตัวก้นมาอยู่อะครับว่าแม่มันอะ
ไอ้ยังเสม
แม่มันมันไล่ตัวก้นผมเนี่ยลุงชัย
ไปยิงไปขุดได้หรอ
โอ้โหมาได้กินมาลุงชัยอยู่เลิก ไปซาวเมตรก่อนลุงชัยอาบกนี่มาได้กินมันเนอะ
โอ้
มาได้กินมาได้กินเลย
ไอ้เอาอย่างไปขุด
แมง แมงมันมาเดียวหลวงโอ้ ผมจ้างรถตักมาอย่า
โอ้
จ้างรถตักมา
เฮ้ย
เออตักขุดเอามันปู้ตัวลุงชัยแม่มันตัวเต้าแมวดำ
เอ๊ะ
เออ ปู้ตัว
แม่แมงมันนะ
เออ ลุงชัยไปเตรียมถลองเลยถลองแมงมันเลย
ผ้าขาว
เออผ้าขาวบางไปเลยจะขัดใจเว้ยเดี๋ยวจะบันตันการพอตู้โคบฮะไปออกเป็นแว่นเป็นแว่นอ่ะ
เออเออเออ
แม่ของมันอ่ะจีนโก้นฮะเพราะมันมีแล้วลุงชัย หัวจีนโก้นหาไปแล้วนะ
ก็บ่า แม่มึงมันตัวเต้าแมวโอ้วันนี้ให้ได้กินแมงมันแล้วบ่ะ เฮ้ย กระจายหาแปลงแล้ว เอามันมันมาเอามาล้างเอามาถลองเนี่ย กระจาย เดี๋ยวแมลงนี่จะได้กินละ กระจาย เอ็มมาเพ่เลยหาแปลงแล้วละ กระจาย
แล้วเลย
แล้วแล้ว
อู้หาคันนะลุงชัย แล้วก็แมงมันนี่ฮะก็ตึงก้ายแล้วหากินก็ตึงวันลุงชัยป่ะ
จริงอ่ะ
เออ
ใกล้
ผมก้ายนะลุงชัยหากินก็ตึงวันนะ
โอ้
วันนี้หากับตักมาตักเดียวนะใช้แม่โคตักออกมาแค่ตักเดียวนะหาเอามาวันตักตัก อู้ตามซื่อนะถ้าลุงชัยอยากกินนะ
ว่าอะไร
หาคันเนื้อคันตัวไปหมดเลย
อาหารทิ้งคันฮะกคันปะ
เออ ถ้าอยากเอาปันเดียวนะ คือลุงชัยถลองเอาคนเดียวไปซ่อซื้อที่ไหนตึงบะหมี่เนอะนี่ฮะอู้ตามซื่อดิเต็มป้อยเต็มถังนี่
โอ
มีกระเต้งล้วนๆเนอะเงียบมันมีสักหน่อย
้ นักปะโอ้
เงียบตึงบะหมี่มาเอาสตางค์มาปัน
เฮียไปไหน
ปันนะคือลุงชัยเอาดองเอากินเต็มที่ เออผมจะไปแล้วผมต้องไปอาบน้ำ
เออ
เออทดลองเอาเลยเต็มที่
โอ้ ไอ้แซมอันนี้มันไข่เป็ด มันเหมือนเต้งๆมันมันที่ไหนแค่เสียเชิงไอ้วกนี่มันก็ โอ้ต่างฮะ เสียหูมันละไอ้จาดหมาเอาต่างฮะขึ้นมา อันนี้มาไข่เป็ด โอ้ยเอาต่างฮะขึ้นมา มีไหนละไอ้เนี่ย เฮ้ยเอ๊ะเอาต่างฮะขึ้นมา